โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ PP Auto Car อีกเช่นเคยครับผม เคสนี้ก็เป็นลูกค้าจากนนทบุรีนะครับผมมาติดต่อขอดู Toyota Vigo Champ สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงแหม่ต้องบอกว่ารถนี่พร้อมใช้งานจริงๆครับผม ลูกค้ามาดูนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม วันนี้ก็ตลาดเปิดครับผม ลูกค้าคึกคักกันน่าดูเลย ตอนนี้เราก็ให้ลูกค้าดูรายละเอียดภายนอกภายในเบื้องต้นไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาไป test drive กันครับผม มา PP Auto Car ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผม โอเคครับผมก็ได้เวลาพาลูกค้าไป test drive กันแล้วครับผม ก็เป็นพี่ตึงครับผม พาลูกค้าไป test drive กันหน่อย ฝากไว้ด้วยครับผม มา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคครับผมก็กลับกันมาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากันหน่อยดีกว่าว่าไปลองรถมาชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผม เป็นไงบ้างพี่ไปลองรถมาแล้ว ใช้ได้เนาะ โอเคครับผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผม ก็รออะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะไปเซ็นสัญญากันเลยครับผม ก็ต้องขอบคุณลูกค้า FC ท่านนี้มากๆครับผมที่เชื่อใจไว้ใจออกรถกับทางเรา PP Auto Car จัดให้ครับผม สวัสดีครับพี่ลาง
FC เขาดูจากทางบ้านเขาบอกว่าคันนี้ขี่นุ่มขี่นิ่มเขาเลยมาลองเพราะ
แล้ว
ถูกใจ
โอเคครับผม
ตรงปก
บอกว่าใส่ถุงมาเลยใช่ไหมพี่
ใส่ถุงกลับบ้านแน่นอน
โอเคครับพี่หลังขอบคุณมากครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ลูกค้าเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยเราก็ให้ทางทีมช่างของเรานะครับผม ชงเบื้องต้นเช็ค ยี่สิบสี่ รายการให้ครบถ้วนกันเลยครับผม บริการทุกระดับประทับใจ PP Auto Car จัดให้ครับผม และต้องบอกว่าภายใน Vigo Champ คันนี้ ส่งเข้าประกวดได้เลยครับผมมาพร้อม เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยครับผม แม่มองเผินๆคิดว่ารถออกจากศูนย์โตโยต้าวันแรกครับผม คิดถึงรถดีคิดถึงรถเดิมต้องคิดถึง PP Auto Car นะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นตามขั้นตอนเรียบร้อยได้เวลาขับกลับนนทบุรีกันแล้วครับผม ใช้รถอย่างมีความสุขครับผมเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับผม มาแล้วครับผมวีโก้แชมป์มือเดียวป้ายแดงของเราครับผม โอเคก็บอกกันไว้นะครับผมสถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ ไม่ใกล้ไม่ไกลพระรามสองมาเจอได้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
ตรงไหน